อาชีพที่ชาวต่างชาติมาอยู่ที่ไทย และอยู่ได้เป็นปีๆ เพราะเขาทำอาชีพอะไร เขาทำอาชีพ Digital Nomad หรือ Digital Creator วิธีทำก็ง่ายๆ แค่มีคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือ iPad หนึ่งเครื่อง คุณก็สามารถทำงานได้ทุกที่ ทำงานได้ทุกเวลา ทำเยอะได้เยอะ ทำน้อยได้น้อย เก่งมากได้มาก เก่งน้อยได้น้อย นี่คือสิ่งที่ตอบแทนให้เราจริงๆ ถ้ามันได้แบบนี้ เราก็จะมีแรงในการพัฒนาตัวเอง active ตัวเอง วิธีทำงานก็ง่ายๆ มาก แค่ research ดีไซน์ อัปโหลดไปไว้ในเว็บที่เขารับงาน เราเป็น partner กับเขา เราแค่ส่งงานไว้ และที่เหลือเราก็รอรับเงิน ไม่ต้องไปทำโฆษณา ไม่ต้องไปยิง ad เพื่อหาลูกค้า ไม่ต้องไปคุยกับลูกค้า เขาจัดการให้เราหมด เราแค่รอรับเงิน เราเอาเวลาไปดีไซน์งานของเราและอัปโหลดไว้เยอะๆ ยิ่งทำเยอะยิ่งได้เยอะ ยิ่งทำมากยิ่งได้มาก ยิ่งมั่งคั่งมาก ที่สำคัญ เราทำงานได้ทุกที่ทุกเวลา นี่คือสิ่งที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากมีชีวิตอิสระ